สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แล้วก็จะมา ไปซื้อซองสุ่มกันนั่นเองนะคะเราได้เงินสี่สิบบาทมาแล้วนะคะทุกคนไปกันเลยแล้วก็เดินไปเลยนะคะทุกคนคือร้านเขาอยู่ใกล้มากเลยค่ะเดินไปไม่กี่เมตรเองนะทุกคน ไปกันเลย รอก่อนเด้อ ไป นั่นไงร้านเขาอยู่นู่นนะทุกคน คือใกล้มาก แบบใกล้จริงๆ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะเจ้าของร้านนะเราให้เงินเจ้าของร้านไปเลยนะเราวางไว้ตรงนี้นะทุกคน มันคือซองสุ่มของเล่นค่ะทุกคนไม่รู้ว่าจะน่าเล่นไหมนะเราไปดูกันเลยอันนี้ก็กระดาษอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนงั้นเราลองมาเปิดตรงนี้กันเลย นี่นะคะทุกคนมาเปิดกันเลยนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ก่อนแรกนะคะแล้วก็จะมาขอนั่งแบบนี้ก่อนนะ โอเคนะคะ มาเปิดกันเลยซองสุ่มของเล่นนะทุกคน ซองสุ่มของเล่น ก็เปิดกันเลยนะคะ นี่ แกะง่ายมาก เอ่อ ระหว่างรอนะคะก็จะ ได้ชมนกชมไม้ไปนิดนึงเนาะ เฮ้ยทิ้งเลย มาดูกันว่าจะได้อะไรนะ อันนี้เราไม่รู้นะทุกคนวิอะไรอ่ะ วิเหมือนไอติม Pop It เลยทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่ Pop It นะ มันมันมีกลมๆน่ารักน่ารักด้วยทุกคนแล้วแล้วมันก็นิ่มๆด้วยอ่ะเนี่ยนิ่มมากเลยเหมือนเขาใส่สำลีไปนะทุกคน น่ารักมาก ดูคือน่ารักจริงๆนะทุกคน น่ารักมากเลยเฮ้ยอันนี้ของบังนะทุกคน น่ารักมากนี่ กดฟินมากเลยอ่ะทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ แบบเนี้ย คือแบบน่ารักมากเลยทุกคน มันเราจะมาซื้อร้านนี้ทุกวันเลย ร้านนี้คือแบบโคตรน่ารักเลยทุกคน ดูนะทุกคนเนี่ยจะน่ารักมากเลย เราชอบมากเลยทุกคนมันคือแบบเซอร์ไพรส์มาก นี่นะคะ อันนี้ เราชอบมากเลยจะเก็บไว้เล่นเลยนะคนรู้ไหมเราเก็บไว้ไหนเราเก็บไว้นี่ แป๊บหนึ่ง เก็บไว้ในนี้เลย ใส่ซองในนี้เลยนะทุกคน นี่ใส่ซองนี้เลยทุกคน ใส่ไปแล้วนะ โอเคไปเก็บกัน โอเคนะ เรารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ คือร้านเขาแบบน่ารักมาก ดูนะคือพวกน่ารักจริงๆ มาทักทายเขาหน่อยนะคะ วันหลังเดี๋ยวเราก็จะมา ทำซื้อซองสุ่มให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะทุกคน บ๊ายบายนะ จุ๊บ